ยินดีต้อนรับสู่ Auto Speed Vibes จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับทุกสิ่ง ที่เร็วหรูหรา และน่าหลงใหลในโลกยนตรกรรมหากคุณหลงใหลในดีไซน์รถล้ำสมัย สมรรถนะระดับแนวหน้า และประสบการณ์ขับขี่เหนือระดับที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการเดินทางสู่อนาคตรถยนต์ที่คุณรอคอย วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถสปอร์ตระดับตำนานที่หลายคนเฝ้ารอการกลับมา Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เจเนเรชันใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว และนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมเล็กน้อย แต่มันคือการแสดงจุดยืนของ Porsche ว่า เก้าร้อยสิบเอ็ด ยังคงครองตำแหน่งราชาแห่งรถสปอร์ตและกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ อย่างทรงพลัง มาเริ่มกันที่งานดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของ เก้าร้อยสิบเอ็ด ไว้อย่างเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นเส้นสายโค้งมนที่เป็นเอกลักษณ์ท่าทางด้านท้ายที่กว้างและหลังคาที่ลาดเอียงแบบคูเป้แต่นี่คือความสง่างาม ที่พัฒนาให้เฉียบคมขึ้นด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์แบบใหม่ ฝังกลืนเข้ากับบังโคลนหน้าอย่างสวยงามกันชนหน้าออกแบบให้เฉียบขึ้น พร้อมช่องรับลมขนาดใหญ่ที่ทั้งดูดุดันและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดีขึ้น ด้านท้ายก็ยิ่งน่าประทับใจแถบไฟท้ายแบบใหม่ ที่พาดยาวทั่วทั้งด้านหลัง พร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ที่ส่องสว่างโดดเด่น ยามค่ำคืนสปอยเลอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะที่ปรับระดับได้อัตโนมัติตามความเร็วการเข้าโค้งหรือการเบรกเพิ่มทั้งความงาม และประสิทธิภาพแบบ Porsche ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจใหม่ของเจ้า เก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นนี้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์หกสูบเทอร์โบชาร์จพัฒนาใหม่ ให้แรงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และปล่อยมลพิษน้อยลง Carrera S ให้พลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ พี ดี เค แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลระดับพรีเมียม หรือหากคุณเป็นสายคลาสสิกเกียร์ธรรมดา เจ็ด สปีดก็ยังมีให้เลือกในบางรุ่น สมรรถนะเร้าใจเกินต้าน Carrera สี่ เอส เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเพียง สามจุดสอง วินาที ขณะที่รุ่น Turbo S ใช้เวลาเพียง สองจุดหก วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระบบช่วงล่างใหม่ รวมถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ปรับจูนใหม่ ทำให้เข้าโค้งได้มั่นคงระดับรถแข่งแต่ก็ยังคงความนุ่มนวลเหมาะกับการขับทางไกล ภายในห้องโดยสารก็ไม่น้อยหน้า Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบภายในใหม่หมด ให้ผสมผสานระหว่างกลิ่นอายดั้งเดิมกับความล้ำสมัยอย่างลงตัวมาตรวัดรอบแบบอนาล็อกยังคงอยู่ตรงกลาง เพื่อให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ถูกประกบด้วยหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ สอง จอที่ปรับแต่งได้ตามใจคุณ ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล่าสุดมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วตอบสนองด้วยระบบ Haptic Feedback ลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงบริการอย่าง Spotify และ Apple Music มีผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะที่เข้าใจคำสั่งแบบเป็นธรรมชาติเช่น ฉันหนาว หรือพาฉันไปปั๊มน้ำมัน วัสดุภายในระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้อลูมิเนียมคาร์บอนไฟเบอร์หรือผ้าหนังกลับนุ่มๆ พร้อมอุปกรณ์เสริมระดับไฮเอนด์เช่นระบบเสียง Burmester สาม ดี เบาะนวดพร้อมระบบระบายอากาศและไฟตกแต่งภายในที่ปรับสีได้กว่า สามสิบ แบบ ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะก็จัดเต็มเช่น การแพ็กเกจ Driver Assist ใหม่ล่าสุดของ Porsche รวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองเลน กล้องมองรอบคัน และระบบมองเห็นกลางคืนที่ทั้งหมดนี้ถูกผสานเข้ากับการขับขี่อย่างแนบเนียนไม่รบกวนความสนุกในการขับ หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นที่สุดคือระบบ Porsche Active Ride ระบบช่วงล่างใหม่ ที่ปรับเปลี่ยนตามสภาพถนน และสไตล์การขับได้แบบเรียลไทม์ด้วยข้อมูล จี พี เอส ล่วงหน้าทำให้รถคันนี้ขับได้อย่างสมดุล และมั่นใจไม่ว่าจะในเมืองทางด่วน หรือถนนคดเคี้ยวบนเขา อีกสิ่งที่ Porsche ให้ความสำคัญคือความยั่งยืนบางชิ้นส่วน ในรถรุ่นนี้ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลและยังรองรับ E F U E L หรือเชื้อเพลิงสังเคราะห์ที่ลดการปล่อยคาร์บอน โดยไม่ลดทอนเสียงเครื่องยนต์ หรือความเร้าใจที่สายซิ่งต้องการ สำหรับสายแต่ง Porsche ก็จะเต็มกับโปรแกรม Exclusive Manufacture ที่ให้คุณเลือกสีภายนอกวัสดุภายในเบรกล้อและอุปกรณ์เสริมตามสไตล์ของคุณได้อย่างอิสระอยากได้สีส้มโลกับเบรกเซรามิก และแผงคอนโซลหุ้มหนังเฉพาะตัว ไม่มีปัญหาเพราะ เก้าร้อยสิบเอ็ด คันนี้คือความเป็นตัวคุณบนถนน สำหรับนักสะสมยังมีรุ่นพิเศษ Heritage Edition รุ่นจำนวนจำกัดที่รำลึกถึง เก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นในตำนานอย่าง เก้าร้อยสามสิบ Turbo และ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยตราสัญลักษณ์เฉพาะหนังลายคลาสสิกแบบยุค เจ็ดสิบ เอส และตัวอักษรสีทองสุดพรีเมียมด้านท้ายรถเป็นการผสมผสานความคลาสสิกและอนาคตได้อย่างไร้ที่ติ มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Carrera รุ่นพื้นฐาน เริ่มต้นประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ รุ่น Carrera สี่ เอส อยู่ที่ราว ห้า ล้านบาท และรุ่น Top Turbo S อาจพุ่งถึง เจ็ด ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชันที่คุณเลือกถือเป็นราคาพรีเมียมแต่สิ่งที่คุณได้คือสุดยอดงานวิศวกรรมงานดีไซน์เหนือกาลเวลา และประสบการณ์การขับที่หาไม่ได้จากที่ไหน และอย่าลืมว่า Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นนี้ยังรองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ หรือ Over the Air ทำให้รถของคุณฉลาดขึ้นแม้ หลังจากซื้อไปแล้วนี่คือภาพของอนาคตที่ซอฟต์แวร์ผสานกับพลังความแรง Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นมากกว่ารถยนต์ มันคือการวิวัฒนาการของตำนาน ที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงมันคือความเร็วความหลงใหล และความภาคภูมิใจของคนที่รักการขับรถอย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดของ Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการคุณคิดยังไงกับรุ่นใหม่นี้ รักษา ดี เอ็น เอ ของตำนานไว้ได้หรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Speed Vibes ของเราแล้ว เจอกันในคลิปหน้าครับ